สวัสดีครับผมมื้อนี้อยู่บ้านทะเยี่ยมนะครับเด้อตำบลเขื่องคำอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับมื้อนี้จะมาเยี่ยมชมฟาร์มน้องใหม่ครับของน้องตองนะครับเนาะว่าแนวคิดของเพิ่นจังไดแน่จังอยากมาเลี้ยงแพะครับผมที่ได้รับข้อมูลไปศึกษาสำหรับมือใหม่ศึกษานำกันเนาะครับผมติดตามพบกับน้องตองครับผม สวัสดีครับน้องตองครับผม
ครับสวัสดีครับผมตองครับ
สวัสดีด้วยครับเด้อครับผม
มือใหม่ครับ
ปัจจุบันน้องตองทำงานอย่างอยู่เนาะครับผม
ปัจจุบันผมเป็นตำรวจครับรับราชการตำรวจที่สภ.เมืองครับผม
ครับ ครับ อ๋อสภ.ยโสเฮานี่เนาะครับเนาะ
สภ. เมืองยโสเฮาครับ
ครับผมครับผมนี่ละก็ได้เห็นแล้วว่าน้องตองเพิ่นก็รับราชการอยู่ ตองคิดว่าการเลี้ยงแพะนี่เนาะ
ครับ
น้องก็มีงานประจำอยู่แล้ว
แม่นครับ
ข้อดีที่พบในแพะเป็นอย่างน้องจังอยากนำมาเลี้ยงครับผม
ข้อดีของแพะบ่ครับ
ครับผม
ข้อดีของแพะก็คือต้นทุนบ่สูง
อื
ต้นทุนบ่สูงถ้าเปรียบเทียบกับวัวกับควายเฮาเนาะครับก็
ม ครับผม
ตัวหนึงก็ 3-4 หมื่นอย่างต่ำแต่แพะผมซื้อมานี่ก็
ครับครับ
เฮาก็หาตัวราคาถูก
ครับ
ตัวราคาถูก
อื
เริ่มต้นก็
ม
2,000 กว่าบาทแน่
ครับ
ก็ไปจนระดับ 4-5 พัน
ครับผม
ครับก็ถือว่าบ่สูง
ครับครับ อ๋อในวงเงินที่เราสามารถ
ครับผม
ใส่จ่ายซื้อเข้ามาได้เนาะน้องเนาะ
แม่นครับ
อ๋อ อีกอย่างหนึงก็คือ น้องก็รับราชการอยู่เวลาที่เราใส่โดน จังใดในการเลี้ยงแพะเราใส่จังใดครับผมบริหารจัดการจังใด
ผมใช้เวลาเลี้ยง ตอนเช้านะครับตอนเช้ากับปลา ให้อาหารก็บ่เกิน5 นาทีครับตอนเช้าก่อนผมไปเฮ็ดงาน
อืม ครับผมครับผม
ให้อาหารก็อาหารข้นเฮา
อืม ครับครับ
ใส่รางอาหารไว้ใส่รางอาหารไว้
ครับผมครับผม
เบิ่งน้ำเบิ่งใน
ครับ
แล้วก็ ถ้าบ่ได้ปล่อย
ครับผม
ก็คือผมก็เอา หญ้า
ครับครับ
ใส่เทิงรางหญ้าไว้
อืมครับครับ
ถ้ามื้อปล่อยก็จั่งซี้แหละครับ
ลงมาแปลงปล่อยด้านล่างก็เป็น
ครับผม
ผักเกษตร
เป็นที่ปล่อย
พวกหญ้าพวกนี้ตามทงไร่ทงนาเฮานี่ก็ได้เนาะน้องเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ครับผมครับผมอ่ะต่อไปก็ ที่ผมจับใจความจากน้องได้คือ การลงทุนเข้ามานี่มันบ่แพงมากเกินไปเนาะครับเนาะอ๋อเป็นจริงยังไงเดี๋ยวให้น้องเพิ่นแนะนำเนาะ
บ่แพงครับ ครับผม
ด้านโรงเรือนครับน้องตองขนาดกว้างยาวเฮาเท่าไหร่ครับผม
ขนาด4 คูณ 4ครับ
4 คูณ 4ทุกด้านเนาะครับเนาะโอ
4 เมตรคูณ 4 เมตรครับผม ทุกด้านครับ ก็ยื่นทางผุนแน่เป็นหม้องเก็บฟางเก็บ
้ ครับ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 
หัวอาหารเฮา
ครับผมครับผม พี่น้องก็เห็นนำกันเนาะซึ่งก็ ผมก็เห็นของตองก็เป็นลักษณะว่า ใส่อุปกรณ์เท่าที่มีในพื้นที่
เท่าที่มีครับ
อืมครับ
เท่าที่มีรางอาหารเนี่ยก็ถังน้ำมันเก่าถังน้ำมันเก่าเฮาก็มาล้างก็ปาด
ครับ อืม บาท
ผ่าครึ่ง
โอ้
ครับผม
นี่หลักการประหยัดอยู่เนาะครับเนาะ
ประหยัดครับ
อืม นี่แหละพี่น้องก็เห็นนำกัน4คูณ4ทุกด้านนะครับผม ต้นทุนที่น้องลงทุนไปเนาะ
ครับผม
ทั้งหมดในการทำโรงเรือนนี่ต้องเฮ็ดเบิดจักบาทครับผม
ก็ ไม้นี่ผมมีไม้อยู่แล้ว
ครับ
ไม้เก่า
ครับ
ก็ประเมินก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,000 กว่าบาท
อืมครับ
ก็ ยูคาก็ ตัดเอาอยู่นา
อ
มีอยู่นาปืลูกยูคาครับอยู่นามีแล้วก็
ม ครับครับ
ต้นทุนดีๆก็ซื้อตั้งแต่แผ่นเหล็กแผ่นหลังคาครับ
สิ่งที่เราเฮ็ดบ่ได้เนาะ
แผ่นหลังคา 2,000 กว่าบาทแม่นครับสิ่งที่เราเฮ็ดบ่ได้
ตัวนี้จำเป็นเพราะเราผลิตเองบ่ได้ครับผม
ครับ ก็ประมาณตีก็ประมาณ บ่น่าจะเกิน 7,000 บาทครับ
7,000 บาทเนาะครับ 4คูณ 4ซึ่งขณะนี้แพะของน้องมีจักตัวครับบนโรงเรือนเฮา
ครับ โรงเรือน แพะทั้งหมดมี7ตัวครับผม
7ตัวอ๋อ แต่ว่าคันจุเขาไปอีกก็ได้น่าจะได้เยอะบ่ครับ
ได้ครับเพราะว่าเฮ็ด
อืม
เตรียมพร้อมขยายไว้แล้วครับ
อ๋อนี่แหละครับเฮาเรื่องเลี้ยงมานานครับน้องตองเลี้ยงมานานยังครับผม
เตรียมพร้อมขยายไว้ 4 เดือนครับ
4 เดือนอ๋อก็เพื่อศึกษาเนาะใส่เวลาว่างที่เฮาเท่าที่เฮามีเนาะ
ครับ ครับผม
หลังจากเลิกงานก็ หนึ่งก็ได้เป็น มองไปสู่อาชีพก็ได้เนาะคุมื้อเนาะครับเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
นี่ละตองกับเลี้ยงมานี่ ทุกมื้อนี่การขายแพะก็ถือว่า เป็นรายได้ที่ สัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่เนาะอาจจะไม่ทางบ้านเฮา
แม่นครับแม่นครับแม่นครับ
ต้องคิดว่าการค้าการขายเพิ่นนี่ ก็ต้องศึกษามาอยู่เนาะครับเนาะต้องคิดว่า
แม่นครับ
พอสิเป็นอาชีพเสริมให้เฮาได้บ่ครับตัวนี้
ผมคิดว่าเป็นได้ครับผมคิดว่าเป็นได้
อืมเป็นได้เนาะครับเนาะ
เทื่อแรกก็บ่คิดดอกครับว่าจะเลี้ยงเอาจริงเอาจัง
ครับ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 
ลูกชายมักลูกชายมัก
อ๋อเกิดจากความ
ซื้อมาลองเบิ่งซื้อมาลองเบิ่งผมก็เลยลองโพสต์ลง
น่ารัก
Facebook เบิ่ง
ครับ
เข้าไปกลุ่มเครือข่ายของแพะผมก็เลย ลองโพสต์เบิ่ง พอโพสต์ไปแล้วมันมีคนมาถาม
อ๋อ ครับผมครับผม
มันมีคนมาถามราคาเฮา
อ่า เออ
มันได้กำไร
อืม
มันได้กำไร
อ๋อ
ก็เลย ได้เพิ่มเข้ามา มันพอขายได้ตัวนี้ มันพอขายได้
ช่องทางการสื่อสารคู่มือเนาะมันก็ซอยสร้างเขามีรายได้ได้คือกันแต่เขาโพสต์ลงไปในกลุ่ม
แม่นครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ
กลุ่มมือจะมีหลายกลุ่มเนาะ
ครับ
กลุ่มแพะกลุ่มงัวหยังก็ว่าไปกลุ่มกบกลุ่มไก่ขันเห็นเขาโพสต์ลงเอมันได้นี่จังซี่เนาะแม่นบ่
แม่นครับ ใส่ข้อดีของโซเชียลให้เกิด
ตองก็มองเห็นตอนนะครับเนาะ
แม่นครับผม
แพะเดี๋ยวมี7ตัวเนาะตองเนาะโรงเรือนเฮาเบิดเท่าไหร่ก็
7 ตัวครับ โรงเรือนเหมือน 7,000 ครับ
7,000 แพะ7ตัวน้องเขาจำบ่ได้บ่ราคาที่เฮานำเข้าเท่าไหร่ครับผม
ครับ ประมาณ 25,000 ครับ ครับ
25,000ได้แพะ7ตัว
ครับผม
รวมโรงเรือนเนี่ยก็ค่าใช้จ่ายก็ถือว่าอยู่กลางๆอยู่นะครับเนาะก็บ่ถึงกับ
ครับ
เปรียบใช้อย่างอื่นก็บ่ถึงกับแพงเกินไปเนาะครับเนาะโอ้ อาหารหลักๆที่ใส่อยู่ตอนนี้ก็มีหญ้าจากทางธรรมชาติเฮาในแม่นบ่ครับผม
ธรรมชาติครับ
อาหารเสริมเฮาได้ใส่บ่เนาะ
อาหารเสริมใส่ครับผม
ใส่คือกันเนาะครับเนาะโอ้ครับครับอ่ะพี่น้องก็ได้เห็นแล้ว
ครับผม
ของน้องนี่ก็ลักษณะกึ่งขังกึ่งปล่อยเนาะ
ถูกต้องครับ
เขาเอิ้นกึ่งขังกึ่งปล่อยครับจะมีรั้วรอบขอบชิดนะครับผมด้านโน้นก็จะเป็นรั้วที่เพิ่น เป็นรั้วตาข่ายเนาะพี่เห็นเนาะตาข่ายลักษณะนี้นะครับผม
ครับ
นี่นะครับ ก็ใส่ป้องกันพวก หนึ่งละถ้าเป็นในพื้นที่นี่จะเป็นหมู่บ้านอยู่เนาะหนึ่งป้องกันการเล็ดลอดออกไปสองป้องกันสัตว์ที่มาทำลายเพิ่นเนาะเป็นพวกหมาพวกอย่างแม่นบ่ครับผมเนาะประโยชน์ครับผม
ครับ
ต่อไปก็จะให้น้องตองเพิ่นเอาแพะลงมาเบิ่งเนี่ยนะครับจะเห็นต้นโตของแพะเพิ่นว่า ประมาณใดนะครับ
ครับ
ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับผมตามครับผม
ได้ครับได้ครับเชิญครับ
น้องก็ปล่อยเลยครับ
ไปละมา
จะเริ่มปล่อยลงมาแปลงปล่อยแล้วครับผมให้พี่น้องได้เบิ่ง จำนวนเงินที่เพิ่นลงทุนนะครับ ประมาณที่น้องเพิ่นแนะนำก็จะได้เห็นนำกันว่ามันได้แพะมา7ตัวนี้ ต้นโตเพิ่นสิประมาณใดเนาะครับเนาะเพิ่นก็เป็นมือใหม่ครับก็เบิ่งก็ศึกษาแนวทางไปนำกันครับผมซึ่ง น้องเพิ่นก็รับราชการแล้วครับเป็นตำรวจอยู่สภ.เมืองยโสธรเนาะนี่แหละครับผม พี่น้องเพื่อนฝูงผู้ใดเบิ่งคลิปอยู่ก็คันฮู้จักเพิ่นก็ซอยเข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นนำเด้อครับเด้อ ราชการไทยหัวใจเกษตรครับผม ถึงเพิ่นจะมีอาชีพที่มั่นคงนะครับแต่ว่าการสร้างโรงเรือน ก็ยังยึดหลักความประหยัดอยู่นะครับผมยึดหลักความประหยัดอยู่ น้องๆเขาก็จะเริ่มลงแล้วครับผม
ไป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  ไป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 
เริ่มลงมาแล้วครับ เริ่มทยอยกันลงมาแล้วครับผม เริ่มลงมาสู่ นี่แหละครับแปลงปล่อยด้านล่างนะครับเนาะ ตองก็ตามพี่มาเลยครับผม นี่ก็ปล่อย ผมมาไทยเป็นรอบค่ำเนาะครับเนาะนี่รอบนี้ก็ค่ำในจังหน่อยแต่ว่าทุกมือเขาก็ปล่อยเขาปล่อยมือเลยจักรอบตองสำหรับแพะเขาปล่อยให้เพิ่นมารีแลกซ์ผ่อนคลายแบบมือเลยจักรอบ
ผมปล่อยประมาณ 5 โมงเช้าครับ
5 โมงเช้าเนาะครับเนาะ รอบเดียวแม่นบ่ครับหรือจังได
แม่นครับไอ้ ปล่อย5 โมงเช้าก็บ่าย 3บ่าย 3
ครับผม สายพันธุ์ที่นำเข้านี่ก็คือสายพันธุ์ใดครับน้อง
ก็บ่ผสมครับ
บ่ลูกผสมเนาะครับเนาะ
ผม
ส่วนตัวก็สวยของเพิ่นอยู่เด้ล่ะครับผม นี่นะครับน้องกับเบิ่งเนาะ ไปสิต่อยอดขยายพันธุ์ออกไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
ครับผม
ของเฮาช่วงนี้มี ตัวแม่ เฮาแยกได้บ่ตัวแม่ตัวผู้จักตัวครับผม
ตัวแม่ 6ครับ
ของเรา ตัวแม่6เนาะครับเนาะ ตัวแม่6ตัว ตัวผู้ตัวหนึ่งบ่ครับมีบ่
แม่สี่แม่ตัวผู้ตัวหนึ่งครับ
ตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับเนาะ นี่แหละครับ น้องก็เห็นนำกันการกินกับลังน้องเพิ่นบอกมันก็กินได้หลายอย่างเนาะครับเนาะสำหรับแพะ ใบไม้ใบหยัง ใบเกษตรใบขามก็กินนะครับเด้อใบขามใบหยังบ้านเฮาเพิ่นก็กินอยู่
ใบขามกล้วยครับกินเบิดครับใบบักม่วง
ครับผม อันนี้นะตองพี่ถามเนี่ยมัน
ครับผม
ข้อดีเฮากับพบไปแล้วเนาะ
ครับ
ขอควรระวังในแพะเนาะ
ครับผม
เวลา อาการเจ็บป่วยของเพิ่นมีหยังเนี่ยครับผม
ก็ช่วงฝนนะครับ ช่วงหน้าฝนก็สิ มีไอมี
โอ้ครับผมครับผม
น้ำมูกแน่ ครับ
ครับอีกอย่างหนึ่งกับพวกเรื่องพยาธิพยังเนาะครับเนาะ
แม่นครับพยาธิผมก็ ถ่ายพยาธิตลอดครับ
ตามวงรอบที่มาตรฐานที่เพิ่นกำหนดให้เฮาเนาะ
ตามวงรอบ แม่นครับ
โอ้ ข้อมูลนี้น้องก็ไปศึกษามาเนี่ยอยู่ครับเนาะ
ศึกษาครับ
การดูแลรักษาจากผู้เพิ่นฮู้
ครับผม
ครับผมพี่น้องก็เห็นนำกันครับผม ตัวก็ถือว่า ใช้ได้อยู่ครับเนาะสวยงามพอของเพิ่นพอสมควรอยู่ดอกครับผม เห็นนำกันครับ แนวทางข้างหน้าของน้องนี่เนาะครับเนาะคิดว่า
ครับผม
ก็จะขยายต่อไปยืนบ่ครับนี่
จะขยายครับ
ขยายอยู่เนาะครับเนาะโอ้นี่เขาเลี้ยงทดลองใส่เวลาที่เขามีเท่าที่เขามีเนาะครับเนาะ
ผม ครับ
น่าสนใจอยู่ครับผม
ก็เป็นอาชีพเสริมเป็นงานอดิเรกเฮาครับ
ครับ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 
ใช้เวลาช่วงยามมื้อเช้าก่อนเฮาไปเฮ็ดงาน แล้วก็ช่วงเฮาเลิกงานมาเพราะมันใช้เวลาบ่หลาย
ครับ เริ่มจากนะเนาะลูกไส้น้อยๆหรือหลานบ่ครับ
หลานชายครับ
หลานไส้กับลูกกับพี่เนาะตองเนาะเพิ่นชื่นชอบเป็น
ครับผม
แพะหนึ่งแหละความน่ารักจะเข้ามาก่อน
เด็กน้อยเด็กน้อยครับเด็กน้อย
เห็นปั๊บบานนี้ ตองก็ว่าเอาไปลงโพสต์ลงเฟซลงกลุ่มลองเมืองเนาะ
แม่นครับ
ก็เลยมีผู้สนใจสอบถามเรื่องการซื้อขายเข้ามาอยู่ นี่แหละครับกระเบื้องครับผม อันนี้ตองก็เลี้ยงมาเนาะช่องทางการขายแพะเนาะน้องเนาะมีช่องทางจังไดเนี่ยครับผม
ครับ ก็ข้อแรกนะครับ
ครับ
ข้อแรกคือขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ ขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับ
โตมันงามแน่เลือดมันสูงแน่
ครับ
ตามตำราตามอันนี้เพิ่นละผมก็มือใหม่ผมก็จักสิว่าจังไดแต่ว่าก็ขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็คือจังเฮาไปติดต่อซื้อมา
ครับผมครับผม ครับ
ก็เป็นราคาหนึ่ง ก็ซ้ำงัวงามควายงามบ้านเฮาล่ะครับ
โอ้เมืองตนเมืองโต
แม่นครับ
เมืองลักษณะท่าทาง
แม่นครับ
ตัวได้ดีกัน คันเฮาก็แยกเอาไว้หรือจะใส่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในฟาร์มเฮาจังซี่ก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่คือช่องทางแรกเนาะครับเนาะ ช่องทางที่สองคือหยังครับผม
ข้อสองก็คือขายเป็นลูกขุนครับ เป็นลูกขุน
ครับ
ขายเป็นลูกขุนก็ตามกิโลท้องตลาดเพิ่น
คือราคากลางมาตรฐานอยู่แล้วตัวนี้เนาะโอ้บ่มีไผเสียเปรียบได้เปรียบทั้งสองฝ่าย
ราคากลางมาตรฐานครับ แม่น แม่นครับ
เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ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  พี่น้องก็เห็นแล้วนะครับเด้อโอ้กะล่าเรื่อง ข้อจำเป็นที่ต้องปล่อยนี่คือให้เพิ่นมารีแลกซ์นั่นมาดอง
แม่นครับผม
ผ่อนคลายของเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้ดีๆครับผม นี่แหละครับผู้มือนี่ก็เริ่มจะเลี้ยงกันแพร่หลายแล้วนะครับเนาะโอ้สุกส้นกับจับกล้องน้ำแถวบ้านเลยครับพี่น้อง
ครับผม
<laughs> โอ้เชี่ยอยู่ต้นโตใส่ได้กับเงินเท่าไหร่ก็เขาซื้อเข้ามา
25,000ครับ
เอ๊ะมันก็ตอบโจทย์อยู่เนาะครับเนาะโรงเรือนก็5,000บ่
โรงเรือน5,000ครับ
5,000ครับครับวงเงินนี่ก็เลี้ยงแพะได้นะครับเด้อ
ครับผม
ก็ค่อย เลี้ยงศึกษาเขาเนาะตองเนาะ
ศึกษาครับ
จังน้องนี่เพิ่นก็
ใหม่อยู่ครับ
มีอาชีพหลักอยู่แล้วนะครับเงินทุน เพิ่นก็พอมีดอกแต่เพิ่นเลี้ยงเพื่อศึกษาก่อนเนาะครับเนาะ
ครับผม
เพิ่นศึกษาแนวทางก่อน ครับครับอ่ะบ้านพี่จะให้ตองสรุปเนาะ
ครับผม
ว่าอาชีพนี้เนาะน้องเนาะซึ่งน้องก็ ปกติมีงานประจำรับราชการอยู่แล้ว ถ้ารับคนที่ทำงานอย่างอื่นเนาะ
ครับผม
สามารถเลี้ยงแพะเป็นรายได้นี่ก็ได้อยู่แม่นบ่ครับผม
ได้ครับผม ผมคิดว่าได้นะครับเพราะว่ามันใช้เวลามื้อหนึ่งนี่ เช้าบ่เกิน5 นาที ตอนค่ำตอนแลงเนี่ยบ่เกิน5 นาที
ครับ โอ้แพะเพิ่นซื่นดีขนาดครับเอาต่อเลยครับน้องต่อเลย
กฐิน
บรรยากาศธรรมชาติเนาะครับเนาะ
หรือว่าหญ้าเฮา หรือว่าใบไม้
ครับ
เฮา เอาเข้ามาเฮาไปหาหญ้าหากฐินมา
ครับ ครับ
3 มื้อสิกินได้ครับ
โอ
หามามื้อเดี้ยวสิกินไปได้3 มื้อ
เนี่ยโอ้ต่างกับอย่างอื่นอยู่เนาะ
แม่นครับ
เก็บไว้ได้เพิ่นก็กินของเพิ่นไปครับเอาเห็นภาพความล่าเริงแม่นแล้วเด้อถ่ายจากสถานที่จริงครับ นี่แหละเพิ่นก็ยุงเสียงเพิ่นเนาะตองเนาะแต่ละมือครับผม
ครับผม
ปวดครับฮาวดีแสดงว่าสุขภาพดีอยู่เนาะ
ครับผม
ถ้าเพิ่นป่วยเพิ่นก็จะแยกออกจากฝูงเนาะตองเนาะ
แม่นครับมีของแยกครับ
ซึ่งข้อก็เฮ็ดเห็นหลายหลายคลิปไปแล้วผมก็เฮ็ดให้เห็นอยู่
ครับ
ครับ อาการป่วยถ้าพ่อก็คือว่าเพิ่นจะซึมจะหยังเนี่ยเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
เพิ่นก็จะซึมจะหยังเนี่ย โอ้ส้นขนาดเลยครับป้า <laughs> เอานี่แหละครับเอามาถ่ายฟาร์มนะครับเนาะได้เห็นอีก อิริยาบถหนึ่งของสัตว์เนาะครับเนาะ โอ้
มาลูกมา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 
ความน่ารักกับมาระดับต้นๆละครับพี่น้องได้เห็นก็รบกวนตองมานานพอสมควรเนาะน้องเนาะ
ครับผมครับยินดีครับพี่ครับด้วยความยินดีครับ
น้อง ใครอยากแวะมาเล่นก็ได้เนาะ
ครับยินดีครับ
บ้านที่ผม
เชิญครับ
แนะนำนี่แหละบัน บ้านหยังก็คือบ้านท่าเยี่ยมนะครับเด้อ
เยี่ยมตำบลเมืองคำ
หรือไปอยู่สภ.เมืองยโส ถ้าเห็นน้องเพิ่นก็ทักทาย
ครับผม
แลกเปลี่ยนสอบถาม
ได้ครับ
กันได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาตองที่ซอยติดเบอร์โทรให้พี่นะส่งท้ายเพื่อพี่น้องเบิ่งคลิปอยู่อยากแลกเปลี่ยนหรือหมู่ราชการเฮาเนาะ
ครับผม ครับ
เกิดคิดว่าเฮ็ดแบบตองนี่ดีบ่
ครับผม
จะได้แลกเปลี่ยนกัน
ครับ
พื้นที่อื่นเนาะเพิ่นเบิ่งอยู่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่แบบราชการแบบน้องเนาะ
ครับผม
ใส่เวลาจังได๋แน่มาเลี้ยงเอาติดเบอร์โทรไว้นะครับน้อง
ครับ เบอร์โทรก็ 099 ครับ
ครับ
076
ครับ
4696 ครับ
ครับผมครับผม ช่องทางอื่นเอาต่อเลยครับ
เฟซบุ๊ก
ครับ
ภูอิงฟ้าสกายฟาร์มครับ
ภูอิงฟ้าสกายฟาร์ม
ครับผม
ครับผม เข้าไปเพจนั้นได้เนาะ
ครับผม
ติดตามก็ได้
ครับผม
มื้อนี้รบกวนน้องตองมานานพอสมควรเนาะครับเนาะ
ครับ ด้วยความยินดีครับพี่
<laughs> ก็ขอลาไปก่อนจนกว่าสิพ้อกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับผม